สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวเกษตรอินดี้เด้อจ้า มาพาพ่อแม่พี่น้องมาท้าพิสูจน์เด้อจ้า ระหว่างขี้กับขี้นะคะ ขี้งัวกับขี้แพะอิหยังดีกว่ากันเด้อจ้า ก็ขี้งัวกับขี้แพะแล้วก็กับบ่ใส่นี่ อิหยังมันดีกว่ากันเด้อค่ะ อันนี้เป็นอันท่งหญ้าเด้อจ้า นี่ท่งหญ้าลูซี่ เพิ่นหว่านไว้ให้งัวเด้อจ้ะ หญ้าลูซี่นี่มันเป็นจั่งใด มันสิเป็นคือหญ้าขนจ้ะ แต่ว่ามันสิใบอ่อนนุ่มกว่าจ้ะ จั่งซี้เด้อจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้นะคะ หญ้าลูซี่จ้ะ แล้วมองที่สูง ขึ้นสูงๆ นี่คืออีหยัง ก็คือลูซี่คือกันจ้ะพี่น้อง เบิ่งนะจ้ะ อันยามแพนกล้องไปจั่งซี้จ้ะ สิเห็นเลยนะจ๊ะว่ามันมีความต่างระดับกัน ยาวห่างกันนี่ อีกอันนึงนี่อยู่เคิ่ง อยู่ระหว่างหน้าแข้ง อีกอันนึงนี่ อันสาวอินดี้ยืนอยู่นี่ก็คือว่าเกือบท่อเอวเลยนะจ๊ะ นี่จ้ะ นี่ มันเป็นหยังคือเป็นจั่งซี้อะจ้ะ ก็คือหม่องนี้เนี่ยมันเป็นต้นกอไผ่นะจ๊ะ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง เพาะจากเมล็ดจ้ะ บัดนี้สาวอินดี้นี่ หม่องนี้นะจ๊ะ เอาใส่ขี้งัวไว้อ้อมเลยจ้ะ ใส่ไว้ตั้งแต่หน้าแล้งแล้วก็ลืมเด้อค่ะ พอฝนตก หม่องนี้บ่มีระบบน้ำ พอฝนตกปุ๊บ ความแตกต่างจ้ะ เห็นได้ชัดเลยจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้คือว่าบ่ได้ใส่ เป็นพื้นหญ้าธรรมดา เป็นพื้นนาปกติที่เฮาหว่านหญ้าไว้รุ่นเดียวกัน หม่องนี้คืออ้อมรอบอันต้นไผ่นี่เฮาใส่ขี้งัวไว้ ก็เลยปรากฏว่าพอฝนมาปุ๊บ หญ้ามันขึ้นท่วมไผ่เลยจ้ะ <laughs> คือมันได้ขี้งัวนั่นเองจ้ะ ตอนแรกก็ลืมไปว่า เอ้า เป็นหยังมันคือขึ้นอ้อมแต่ไผ่เนาะ เป็นตาถางยากแท้เนาะจ้ะ นี่ เฮาก็ว่าเป็นหยังมันคือขึ้นอ้อมแต่ต้นไผ่เนาะ มันสิได้มาเมื่อยถาง ที่ไหนได้ มันได้ปุ๋ยคอกจ้ะพี่น้อง ขึ้นท่วมเอวเลยจ้ะ นี่จ้ะ นี่คืออีกกอหนึ่ง เห็นเป็นกลุ่มๆ นี่ก็คือว่าเป็นกลุ่มที่ว่าอ้อมขี้งัวไว้ทั้งเบิด หม่องนี้คือเป็นต้นไผ่จ้ะ ต้นไผ่น้อยอยู่นะคะ เพราะว่าอายุต้นไผ่นี่มันก็สิบ่เร็วเท่าหญ้าจ้ะ นี่ก็คือหญ้านะคะ นี่งามๆ สิคือหญ้า หญ้าได้ขี้งัวพี่น้อง แล้วก็หม่องนี้ก็คือหญ้าคือกัน แต่ว่าบ่ได้ขี้งัวก็สิอยู่เทียบกับรองเท้าบูท โทษเด้อค่ะ สิอยู่บ่เกินรองเท้าบูทหน้าแข้ง ส่วนหม่องนี้เทียบกับเอวเด้อจ้ะ นี่เทียบกับเอว เพียงเอวนี่แหละพี่น้องจ้ะ เบิ่งพุ้นจ้ะ หม่องที่เป็นกลุ่มๆนี่ก็คือว่าแม่นเบิด ต้นไผ่ละเฮาอ้อมขี้งัวไว้จ้ะ เพราะว่าเดิมเนี่ยมันเป็นทุ่งหญ้าแล้ว หญ้าลูซี่ แล้วเฮานี่เอาอันไผ่มาลงเป็นหย่อมๆ เป็นเว้นเว้นเว้นไว้ สิเฮ็ดเป็นสวนไผ่ในอนาคตจ้ะ บัดนี้หม่องนี้เฮาก็เลยอันใส่เป็นปลูกหญ้าให้งัวไปก่อนนะ น้ำนี่ อันนี้ก็งามแฮงจ้ะนี่ นี่เด้อจ้ะ อันนี้คือขี้งัวล่ะ แล้วก็กับขี้แพะนี่ คือว่าฝั่งพี้อะจ้ะพี่น้อง ก็งามแฮงคือกัน เฮาก็ว่าเป็นหยังมัน นี่เห็นบ่จ้ะ อันนี้คือพื้นดิน พื้นดินธรรมดาเด้อจ้ะ บัดเป็นหยัง อ้อมต้นไม้เฮามันคือได้มีหญ้าขึ้นงาม นี่คือลูซี่ตอนยังบ่ได้น้ำได้ฝน อันนี้มันสิเหี่ยนเพราะว่ารถเฮาแล่น แล้วก็พอฝนตกปุ๊บ นี่ มันคือยาวเฉพาะอ้อมนี่ เนื่องจากว่าอ้อมนี่ สาวอินดี้ได้ลงขี้แพะไว้ค่ะพี่น้อง ลงขี้แพะให้ต้นบักเขียบนะคะ นี่ขี้แพะเป็นเม็ดๆจังซี่ กับต้นไม้นี่ สาวอินดี้สิลงเป็นขี้แพะเบิดเลยพุ้น พี่น้องแนมเบิ่งนู่น หญ้าท่วมเอวเลยคือกัน เขียวดีแฮงจ้ะ จ้ะ เนื่องจากว่าเนี่ยค่ะ อันนี้ขึ้นแตกกอดีแฮงนี่จ้ะ เนื่องจากว่ามัน ตำอิดนี่เฮามีสาย ยังบ่ ฝนบ่ทันตกเฮาก็แล่นน้ำจ้ะ งัวก็มักสิมากินต้นไม้แฮง เพราะว่ามันมีหญ้านำต้นไม้จ้ะ หญ้างามๆ เพราะว่าเฮาให้น้ำให้ปุ๋ยรดน้ำต้นไม้แล้วหญ้ามันงามแฮงจ้ะ พอหญ้างามขึ้นท่วมต้นไม้มันก็เลยเฮ็ดให้งัวนี่มันมักสิเข้ามาจ้ะ ก็เลยสรุปว่านี่ ปุ๋ยอินทรีย์ขี้งัวขี้แพะนี่ ดีคือกันเลยเด้อพี่น้อง ดีคือกัน ต่างที่ว่าถ้าให้แล้ว แต่ว่ามัน ถ้ามันบ่มีน้ำนี่ มันก็สิยังอยู่บ่สลายไปไส แต่ว่าสิต่างกับปุ๋ยอินทรีย์ ถ้าพ่อแม่พี่น้องหว่านแล้ว แล้วน้ำบ่มีนี่ มันระเหยได้อีหยังได้ไปนำอากาศจังซี้จ้ะ นี่ก็หญ้าคือกันเด้อจ้ะ อันนี้ก็ขี้แพะ แต่ว่ามันสิเป็นกินนี้สีม่วง เป็นเมล็ดมันมาหล่นอยู่ทางพี้จ้ะ อันนี้เพิ่น หว่างหั้นเพิ่นมาขุดถอนหญ้าออก ได้ส่ำนี้แหละจ้ะ พุ้น บ่ไหวถอนดอกพี่น้อง <laughs> มีเวลาก็จั่งสิมาขุดใหม่เด้อจ้ะ ก็เว้าสู่กันฟังเท่านี้เด้อจ้ะ มื้อนี้ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อน ก็สรุปว่าปุ๋ยคอกนี่ดีเบิดเด้อจ้ะ ขอให้ได้ใส่แล้วก็มีน้ำนี่ คือว่าบ่แพ้เคมีแน่นอนเด้อค่ะ สำหรับคนที่มักเฮ็ดอินทรีย์นะจ๊ะ สวัสดีจ้า